มันไม่ได้อยู่ที่หาได้มากอะค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่รู้จักรักษาไว้หรือเปล่าเขาบอกเงินที่หามาได้ไม่มีค่าเท่าเงินที่รักษาไว้ได้
อืม อืมครับ
อาจารย์หนูหาได้เดือนละ 300,000 นะเนี่ย
อา
ทำงาน5วันทำงานพิเศษขายของออนไลน์
ๆครับ ครับ
หนูไม่มีเงินเก็บเลย
อืมครับ
หนูใช้ 350,000
เออ
เพื่อนหาได้ 25,000
ดันมีเงินเก็บ
เขาใช้ 18,000เขามีเงินเก็บ
อา ครับ
มันต้องหาให้ฐานหลักที่ถูกต้องอะค่ะคนเนี่ยพอเงินไม่พอเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนไทยจะมองว่า
อืมๆ ครับ
มีเงินไม่พอใช้หนี้เนี่ยทำงาน สิ่งแรกที่คนจะทำคือหาเงินเพิ่มหาเงินเพิ่มหาเงินเพิ่ม
อืม
แต่ความจริงมันไม่ใช่
ครับ
มันคือลดรายจ่ายมันคืออุดรูรั่วของขันให้ได้
อืม ครับ
คุณมีขันตักน้ำ3ใบอ่ะ
ครับ
คุณตักได้เดือนนึง 300,000 300,000 เก่งไหมขยันไหม
เก่งอาหาเงินเก่งครับ
เก่งขยันแต่รั่วหมด
อืม
นั่นนี่อันคือขยันไม่ฉลาด
ครับ
10ชาติก็ไม่รวย
อืม
มันหลักการเงินที่ถูกต้องคือ1ลดรายจ่าย
อืม
2เพิ่มรายได้
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็ขายสินทรัพย์
อืม
ไอ้สินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นขายให้หมด
ครับ
แต่นี้พอเรามาถึงจุดที่ <coughs> ลดรายจ่ายแล้วเพิ่มรายได้แล้วสินทรัพย์ก็มีตามจำเป็น
ครับ ครับ
10ล้าน20ล้านมันก็ทำได้
อืมครับ
แต่คนพยายามความพยายามของคนก็คือไม่ปรับพฤติกรรมตัวเองแล้วก็พยายามทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเพื่อให้มีรายได้
อืม อืม
แต่สถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ค่ะเนี่ย <coughs> มันไม่ง่าย
ครับ มันไม่ได้เอื้อให้เราหาเงินได้เยอะๆแล้ว
มันไม่ง่ายใช่ใช่
ครับ อืมยิ่งถ้าเราหาเงินไม่
มันจะยิ่งเหนื่อย
ใช่เพราะยิ่ง พอหาเงินไม่ได้แต่ว่าตัวไลฟ์สไตล์การใช้เงินมันไม่เปลี่ยนโอ้โฮรู
ใช่
มันเงินมันก็ยิ่ง
รั่วค่ะ
มันตักน้ำไม่ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
จากเดิมเคยได้3ขันอาจจะได้เหลือขันเดียวแล้ว
ใช่
เออครับ
เพราะมันจริงๆมันไม่ยากก็ยังยืนยันว่าการเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
อืมอืมครับนี่อาจารย์อัจฉราทำเรื่องเงินทั้งอบทั้งสอนให้ความรู้รวมถึง การเงินที่เกี่ยวข้องกับตัวเองด้วยถ้าให้เราสรุปเป็นว่าไอสิ่งที่เราเรียนรู้จาก หลักการอะไรแบบนี้อาจารย์อัจฉราเรียนรู้อะไรบ้างครับ
ก็เรียนรู้ว่ารู้อะไรก็ไม่สู้รู้แล้วทอทอทอ
ทำทันที
ต้องทำทันทีแต่มันไม่พอค่ะมันต้องทอตอนอด้วยคือต้องทำต่อเนื่อง
อา อืม อา
คือเลิกรู้ได้แล้วไม่ต้องรู้เยอะ
ครับครับครับ
<laughs> รู้ที่เป็นประโยชน์นิดๆอ่ะแล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะรู้เองว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดก็เรียนรู้ด้วยค่ะว่า ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ มันเกิดจากการกระทำเล็กๆทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรใหญ่โต
ครับ
จะไปกู้ชาติจะไปอะไรไม่ต้องมาจัดการรายจ่ายตัวเองเนี่ย
อืมๆ เออ
ก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะรอด
อื
ทอทอทอ
มๆ
และต้องทอตอนอ
ทำทันทีแล้วก็
ทำทันทีและทำต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่องด้วย
ถ้ารู้ว่าอะไรคือใช่อะค่ะแก่นมันมีแค่นี้
ครับ ครับ
แก่นเนี่ยคุณทำไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากคุณลองทำดูทำต่อเนื่องไปเดี๋ยวคุณจะจัดการได้
อืมๆ ครับ
ไม่ต้องพยายามไปรู้เยอะหรอก
ครับ อืมๆคำถามสุดท้ายแล้วครับแล้วถ้าเห็นแบบภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เห็นลักษณะสไตล์ของคนไทยแบบนี้การใช้เงินการ เป็นอะไรนะฮะพวกหนี้สินต่างๆที่มันเพิ่มสูงขึ้นทุกปีอาจารย์อัจฉรามองเห็นแล้วรู้สึกไงน่าห่วงขนาดนี้
คือมันก็ห่วงมาเรื่อยๆนะคะจนมันก็เป็นความเคยชินเนาะ
<chuckles> ห่วงจนชินนะ
<laughs> ห่วงจนชินอ่ะ
ครับ
ก็เห็นเอ๊ะมันก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย
ครับ
โอ้ฉันก็บรรยายปีก็เป็นหมื่นหมื่นคนเนี่ยมันก็ไม่
อืมอืม
ก็เห็นอย่างนี้มาเชื่อว่าทุกคนก็เป็นเนาะ
ครับ
มันก็เห็นอะไรที่มันเป็นปัญหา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 จนชินแต่ว่าในจุดหนึ่งก็คือตัวเองอ่ะได้พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ
อืมอืม อา
ดีที่สุดแล้วหรือยัง
ครับ
เราพยายามแล้ว
อืมอืม
เราก็ยังบรรยายอยู่เรื่องนโยบายแก้หนี้ครูเราก็พยายามแล้วเราช่วยแล้ว
ครับ
เราพยายามทำหมดแล้วในส่วนที่เราทำได้ค่ะ
อืม
มันส่วนตัวตายตาหลับ
อืมครับครับ
ตายตาหลับ แล้วก็อีกอย่างนึงเราก็บอกว่าการออกกำลังกายมันสำคัญ
ครับ
คุณไม่ออกมันก็ตายไปก็ปัญหาเขาแหละไม่ใช่ปัญหาเราใช่ค่ะไม่ได้ใจดำนะแต่ว่าเราทำของเราเต็มที่
อืม ครับไม่ใช่ปัญหาเราครับ ใช่ๆคือเราไปวิ่งแทนเขาไม่ได้เนาะ <chuckles> ครับ
ไม่ได้เราวิ่งแทนเขาไม่ได้เราไปออมเงินแทนเขาไม่ได้เราไปไม่ซื้อหวยแทนเขาไม่ได้เราทำอะไรแทนใครไม่ได้เลย
ครับ
งั้นโดยหน้าที่ของเราอ่ะเราทำเต็มที่แล้วแต่ถามว่าห่วงไหมห่วงนะคะเศรษฐกิจมันดู
อืม ครับ
ไม่น่าจะโอเคอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็วันนี้ใช่ไหมคะประธานาธิบดีสหรัฐ
อาใช่
ท่านใหม่ก็สาบานตนเรียบร้อยนะคะเตรียมจะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
แล้วนโยบายแต่ละอันที่ประกาศมาก็ขนลุกทั้งนั้นนะครับ
นโยบายแต่ละตัวก็คิดว่าใช่ประเทศไทยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วตอนนี้มันมองไปในระดับที่ออกจากตัวเราไปอีกเรื่องนึงที่กังวลแล้วคนไทยนึกไม่ถึงก็อย่างเรื่องพวก
ครับ อืม
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะพวก climate change อะ
อา ใช่ ใช่ครับ
พวกคาร์บอนอะไรสารพัดก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยกันอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆที่เราทำได้
ครับ อืมๆ ครับ
ก็จริงๆถ้าจะฝากให้ทุกคนจัดการตัวเองอะ แค่นั้นละค่ะ
ครับ
ก็พยายามทำตัวเองให้ปลอดภัยที่สุด
อืมๆ
สร้างสมดุลในการใช้ชีวิต
ครับ
ให้ได้แล้วสมดุลทางการเงินมันจะเกิด
อืม อา
เรารู้แหละจริงๆเอาง่ายๆไอ้ค่า อะไรคะ ค่าอินเทอร์เน็ตอะ
ครับ
ถ้าเราใช้ทำงานจริงๆอะ 399ก็น่าจะพอแต่เราเล่นเกมไง
อืม อืมๆ ครับ
แต่เราดูซีรีส์ไงใช่ไหมคะก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องเลิกยกเลิกโซเชียลยกเลิกอินเทอร์เน็ตไม่ใช่แต่ว่าพอดีคือแค่ไหน
อาครับ อืมๆครับ ครับ ลดลงสักแอปได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเสียเงินทุกแอปก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลดลงสักนิดนึงใช่ค่ะเพราะจริงๆมันไม่ต้องจ่ายเดือนละ899ไหมคุณ 399คุณก็อยู่ได้แหละเนี่ยมันต้องพยายามท้าทายตัวเองอะค่ะ
ครับ อืม ใช่ๆ
ก็ฝากให้ทุกคนท้าทายตัวเองฝึก
ครับ
ฝืนใจตัวเองทำเรื่องที่มันจะเป็นประโยชน์กับอนาคตของตัวเอง
อืม ใช่ๆเพราะเรื่องแบบนี้มันแค่รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องไปลงมือทำเอาเองถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ
ทุกคนก็จะรอด ใช่ค่ะ